เอาเกมเริ่มแล้วนะ STB ได้บอลอยู่ วัดกู้บีนะครับ <coughs> เอาละวัดกู้บีได้บอล ยิงเลยทันทีโอ้โห เฉียดคานไปนะครับ อ่า เกมยังเริ่มไม่ถึงนาทีก็จัดไปหนึ่งหวัดเสียว ง่ายๆ มา เขาได้สวนอีกแล้วนะโอ้โหตัดได้อยู่ มาได้ STB สวยครับจังหวะนี้ ตบสวยเปิดเข้ามา ยังทันยังทันอยู่ยังทันอยู่ สกิด ง่ายๆเอาลงโลกอย่างนี้ก็ยิงเปี้ยงโอ้โห โอ้โหซ้ำไม่ได้นะ
ว่าเข้าแล้ว ว่าเข้า
เอาเจ็บแล้วไม่รู้ว่าหัวหม่งเสาหรือเปล่าครับ อ่า เซฟบอลลูกเมื่อตะกี้นี่ มาตอนนี้เปิดเข้ามารับได้ครับ อ่านะ
ดี
มาเขี่ยได้อยู่วัดก็เข้ามาจังหวะนี้โอ้โหลงมาคนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่โอ้โหไม่
เร็ว
ไม่ผิดหวัง เบิร์นเข้ามาโอ้โห หวาดเสียวอีกแล้ว ด้านข้างมาครับจากด้านข้างมา
ดี
โอ้ยสวยครับ
เมื่อยวะสงสัยออก
ทุ่มเข้ามาของ STB วัดกู้เปิดโอ้โหรับได้สบายสบายนะ ง่ายๆครับเล่นง่ายๆ ยังทันอยู่นะครับยังทันอยู่นะโอเค
ไป
ไหลไปข้างหน้าเดียวไหลไปข้างหน้าเดียวเปิดง่ายๆสวยๆจังหวะนี้โอ้โห ยังได้ฮะยังได้ฮะ
เดเปลี่ยน
นี่
โอ้โหเมื่อกี้โอมให้สุดยอดเลยอ่ะ
ไหลออกด้านข้างไปครับ ตอนนี้รอเปิดขึ้นมาตรงนี้ตรงกลางเพื่อนรอซ้อนอยู่ประมาณสองตัว
สองตัวเลย
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่จังหวะนี้เอ้า ส่งแล้วก็ยิงหรือเปล่ายิงหรือเปล่าโอ้โห super save อะ
ฟาลิสนี่หว่า
เซฟนะครับลูกนี้โอ้โหสุดยอดเลยนะวัดกู้ อ๋อตอนนี้เป็นลูกได้มือของทางฝั่ง STB นะครับ เปิดเข้ามา รับได้สบายสบายอะ เขาเล่นริมเส้นครับตอนนี้ฮะมองเพื่อนแล้วฮะมองเพื่อน
ดีเยี่ยม
ติดอยู่
ภูเก็ตเยี่ยม
อ๋อตอนนี้ STB
ตัวหลัง
อ่ะ เลนกลางละ จัดมาริมเส้น
ใครยืนหลังวะ
รออยู่ด้านหน้าคนนึง
อื้อหือ
กระแทกหลังไปทีนึงฮะ
โดนหลังนะ
โอ้โหเขาพลิกมาแล้วแต่ว่าอย่างนี้ฮะง่ายๆสบายๆไหลไปง่ายๆ ถ่ายมาทางซ้ายนะครับ มาเข้าไปข้างหน้า
โอ้โห
อ่ากระบี่เข้าไปข้างในครับ อุ้ย ไม่รู้ว่าเตะบอลหรือเตะเท้านะเมื่อกี้เนี้ย ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ STB ยังได้อยู่นะครับ ไหลไปทางฝั่งขวา
โอ้ยเปิด
เพื่อนรอซอยอยู่บนตัวนึงเปิดเรียบๆเข้ามาจังหวะนี้อยู่ในเขตหน้ากรอบเขตโทษได้หรือเปล่า
เปิดนิ่งๆ มาสิ
ยังฮะ บอลเป็นฝั่งของทางวัดกู้อยู่นะตอนนี้ มันก็เด้งกลับมาที่ STB
วาง
ไหลไปด้านข้างโอ้โหตอนนี้เขาเพรสซิ่งเร็วมากเลยนะ
ภูเก็ตไซ
เดี๋ยวเบิ้ลไหม ยังฮะ ไหลไปด้านข้างก่อน รอเปิด เอาละตอนนี้เขาสวนขึ้นมาแล้วนะฮะจังหวะนี้ตัวตัวฮะโฟกัสได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าง่าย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 โอ้โหเอาละฮะ
ไม่เป็นไร ไม่
เป็นการเสียประตูแรกนะครับ ตอนนี้วัดกู้บีทำการนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์นะ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ฮะเอาใหม่ฮะกำลังนักฟุตบอลต้องให้กำลังใจกันนะครับ เอาตอนนี้ก็เริ่มทำการบีบเกมให้
ไปดิม
STB วี เรานะฮะต้อง ได้อย่างน้อยหนึ่งประตู
ไม่ได้ ไป
โอ้ได้ไหม
บินใส่
ยังได้อยู่ไหลมาทางฝั่งซ้าย เลนกลาง ตอนนี้เขาบีบมาเร็วมากเลยนะครับ
โอ๊ตเอาลงลูก โอ๊ตให้
อื้อหือนะ มาเขาบังเดียว
กายเยี่ยม
เอาละตอนนี้จังหวะนี้โอ้โหลงลงสวยๆลงลงสวยๆลงลงสวยๆไปนะครับประตูหนึ่งหนึ่ง
กายเก็บต้องเก็บกายเก็บหลัง
เอาละโอ้ยเมื่อกี้พูดอะไรนะไม่ได้ยินเลยครับผมโอ้ย
ใครวะโอ๊ต
เป็นการทำให้กำลังใจเพื่อนนะครับ ในการกรีดออกมาหนึ่งที ไปเรื่อยๆฮะ STB ตอนนี้บอลโอ้โหหลังจากที่ตีประตูหลังจากที่ตีประตูหนึ่งต่อหนึ่งได้ กำลังใจมา ไหลมาครับหมายไหลมาฮะไหลมาโอ้โหยาว speed ยาว speed ยาวตรงกลางโล่งอยู่ตรงกลางโล่งโอ้ตัดบอลได้อยู่ อ่ะยังเล่นได้อยู่ได้ไหม
เออ
เคลียร์ออกหรือเปล่าเคลียร์หรือเปล่า ได้อยู่ อ่า
บอลจะเดินหรือวะเฮ้ย เออ โฟกัสเสียงหน่อยลูก
เสียง
<laughs> บอกเสียงก็พูดเสียงนะโอ้โห โอ้โหสกัดเคลียร์มา
เดเดเร็ว
โอ้ยเขามาเปิดมุมอีกรอบนึง อุ้ยกองหลัง STB เราเยอะครับตอนนี้
แซนเยี่ยม
ปวดต้องอุด ดีเลยมาปั๊บ
อืม
โอเค ให้บอลมาอยู่ฝั่งแดนเขาฮะ
เยี่ยมเลยพี่แซนเยี่ยม
เอาละครับเขาจังหวะพลาดของทางวัดกู้ โอ้โหเขายังดีขึ้นมาได้ ล็อกหลบมา
โอ๊ตเร็วโอ๊ต
เอาละครับตอนนี้ยังไงฮะโฟกัสออกมาโอ้โห ปฏิกิริยาบอกเลยว่ารวดเร็วฮะ สุดยอด
โอ้โหเยี่ยมเลยพี่โอ
โอ้โห
โอ้โห
เล่นจากริมเส้นหรือเปล่า ยังเกี่ยบอลได้อยู่ STB
โอ๊ต
มา
ไปเปลี่ยน โอ๊ตไป
ฝั่งซ้ายลงอยู่
โอ๊ตไปโอ๊ต
ซ้ายลงอยู่ ซ้ายลงอยู่ โอ้โหอย่างเงี้ยล็อกจังหวะนี้ลงโล่งตรงกลางโอ้โหยังยังยากอยู่ครับ
คืนมา พี่แซน
ไปฮะไปฮะโอ้โห
เออเสียมุม
อย่าเดินเลยบอส
เอาละตอนนี้ เปิดมุมนะครับ ง้าวย้อยโอ้โห
ดินอย่าฟาวลูก
อ่าโอ้ตอนนี้ วัดกู้เขายังไงให้ยังไงโอ้โหสวย
เด้เด้ ง่ายง่ายง่าย
ยังกันได้อยู่ สวยอะไรง่ายๆนะจังหวะนี้ เย้ เอาละครับ
เยี่ยม
มาแล้ว
ไม่ไกลเล่นไม่ไกลเล่น
เพื่อนมั่งดิเฮ้ยข้างบนน่ะ
โอ๊ตเปลี่ยน
สกอร์ยังอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ตอนนี้โอ้โหทางเขาบีบ ไม่ให้เราจ่ายบอลแบบง่ายๆนะ บีบเราทุกช่องเลยครับแต่เราก็ต้องวิ่งหาช่องนะตอนนี้
นิ่มนวล
อาศัยประสบการณ์นักกีฬา ไหลไป ไหลไป ยังไงได้ไหม ได้หรือเปล่าโอ้ยโดนหลุมสองอะ งานงานหนักครับผม
เอานะ
โอ้กองหน้าเขาผิวมาก
กายดี
เอาไม่เปล่า
แต่กองหลังเราได้หรือเปล่าโอ้โหกองหลังเราก็เหนือกว่า
เด้เด้กายเยี่ยม
เหนือชั้นเหนือชั้น
ไอ้บอยคุณไม่ช่วยทีมเลยอ่ะ
อ๋อตอนนี้เป็นทาง เตะมุมมะวัดกู้แล้ว โอ้เกมดูเดือดนะสนุก
แดดเริ่มมาแล้ว
เปิดไป
มาแล้วลูก
มงไหม
เดินลูก
อุ้ย
ไปพี่บอสไป
จังหวะนี้กระชากไปแล้ว กระชากเข้าไปกระชากเข้าไปกระชากเข้าไปกระชากโอ้โหอยู่เกาะเกาะหน้าเขตโทษยิงยังส่งอยู่ครับผม สงสัยตะกี้นี้มีมุมค่อนข้างที่จะยิงยากนะฮะ
มันไม่เข้าจังหวะ
เลยต้องการที่จะส่งให้เพื่อนๆเอ้าได้อยู่ฮะ บอลยังเป็นของทางฝั่งเราอยู่ ขึ้นเข้ามา
แซนไป หลุดแล้ว
มา โอ้ย
อีกที
เอานะจังหวะนี้นี่ง้างหรือเปล่า ยังครับผม
พี่บอส
ยังหาช่องอยู่ เบิร์นเข้ามาจังหวะนี้มงโอ้ยเอ้าง่ายๆสวยๆโอ้
เก็บบอลลงบอลเก็บบอล
กองเชียร์จะเป็นลมนะฮะตอนนี้
ไอ้นี่
อ่าตอนนี้สกอร์เราขึ้นนำแล้วนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะ
โอ๊ตอย่าเฉยเว้ยโอ๊ต
เอาแล้วก็เปลี่ยนตัวนะครับ STB เปลี่ยนตัวสามคนเลยนะครับ
โอ๊ตดีแล้วโอ๊ตเหมือนเดิมเลยโอ๊ต
บีบ
เอาตอนนี้เราก็ ป้องกันนะแล้วก็ขออีกสักลูกหนึ่งนะครับ
เฮ้ยข้างหลังนะสาสาย ไปเลยเหรอข้างบนเลยนั่นแหละเจอแล้วนั่นแหละ
แข่งแค่ครั้งเดียวนะครับ ยี่สิบนาทีนะลากยาวไปเลย
กับตัวเออน่าแทงกับตัวดีโอ้ยไม่เสียเปรียบลูก
ไปง่ายๆฮะ STB นะตอนนี้สกอร์นำฮะเราไม่ต้องรีบร้อนนะแต่ก็อย่าประมาทนะครับอย่าประมาท
โอ๊ตแล้วโอ๊ต
โอ้ตอนนี้กองหน้าเขาดักรออยู่ถึงประมาณสองตัวโอเคฮะ ยังเคลียร์ขาดอยู่ โอ้โหโล่ง
โอ้ยเขาไปถึง ไปอยู่หลังเขาอ่ะ
โอ้ตะกี้นี่สวยมากเลยฮะจ่ายทะลุช่องมาครับแต่ก็ยังมีตัวห้อยของทางฝั่งวัดกู้อยู่ ง้างเข้ามาโอ้โห
ไกลไป
มานะ
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนลูกไม่เป็นไรคนนึง
ปึ้มโอเค
กล้วยเก็บ
กล้วยเอาให้อยู่ ไม่เป็นไรกลับมาเลย
ทันไหมครับไม่เป็นไร
ดีแล้วดีแล้วทุ่มเทบอล ด้วยกัน
เข้า เข้า
สวยครับผม มันเกี่ยวเท้าอย่างเงี้ยเล่นริมเส้นไปไปอะ สวยครับผมหาช่องว่างๆขนาดนี้ฝั่งขวารออยู่แต่ว่าโอ้โหเข้าถึงสองสามตัว ง่ายๆเบิ้ลเข้ามา
กล้วย ลงแล้วลง
อ่าตอนนี้วัดกู้เบิ้ลยาวเข้ามาจังหวะนี้ฝั่งริมเส้น โอ้โห สุดยอดนะ
สนามสองครับสนามสอง คู่ที่เจ็ดนะครับ เจ ที Academy A ครับกับชลสุขสวัสดิ์นะครับ ในสาย B นะครับเตรียมตัวเลยนะครับ
กล้วยเร็ว
ได้อยู่
เร็ว
speed ทันไหม speed ทันไหม อืมเขาบังบอลนะ
ไม่มีสั่งเทสเลยวันนี้
ใหญ่กว่าเยอะ เอาโค้ชอยู่นี่ด้วย
เอาครับ ไปไป โอ้โหสวยอะเบิ้ลเข้ามา โอ้โห
โอ้โหยืนอยู่สองคนโอ๊ตระวัง
สวยอะโอ้โห
ระวังโอ๊ต
เอาละฮะจังหวะนี้โอ้โห
วิ่งแล้ววิ่ง
สองหนึ่งนะ
กันอะไรอยู่กันอะไรอยู่
กล้วยเร็ว
ยิงเข้ามาโอเคออกแล้ว
อ้าวโดนด้วยเหรอ
อ่าไปลูกเตะมุมของวัดกู้นะ
ลงมาดิลงมาดิลงมานะตินให้น้องทำไหม
เอ้ย
ตินกระตุ้นเลยติน
สองสอง
เอ้ย
ตัวหลังตินตัวหลัง
อุ้ย สวย
ไป
เอาละฮะจังหวะนี้หลุดเดียว STB ยึกยักอยู่ สปีดเข้าไป
พี่บอสไปแล้วพี่บอสไปแล้ว
ไปแล้วโอ้โหสองตัวสามตัวสามตัว
เร็วโอ้ยเตะ
โอ้ย ในมุมไหมครับ ในมุมนะฮะในมุมด้วย
ใครมงวะ พี่โอม เออว่ะ
เอานะตอนนี้เปิดมุมมาครับโอ้โหย้อยลงมาเลยหัวประตูนะครับ
เกตเอาให้ทันลูกนั่นน่ะ สวยงามผม
เอาโหโล่งๆอย่างนี้ ยิงซะเลย
โอ้ย ลงแล้ว
มงไหม เอายังได้อยู่ฮะยังยังจิ้มจิ้มได้อยู่จิ้มจิ้มเดี๋ยวเบียดเข้าไปยิงเข้าไป เอาอย่างไรฮะ โอ้โห
ไว้แล้ว
ขนาดตัวไม่ใช่อุปสรรคนะฮะจังหวะนี้ยิงงามสวยๆโอ้ย
พี่มาติดเกือบขวิดได้อะ
นึกว่าจะตีลังกายิงนะฮะจังหวะเมื่อกี้นี่เอางี้โล่งๆงี้โอ้โห นึกว่าติดปีกฮะเมื่อกี้นี่โอ้โหบินแบบแม่
ยิงไม่เต็มไปนิดนึงนะถ้าเต็มน่าจะลุ้นได้อยู่
<laughs>
ดูไปได้ลูก
ไม่งั้นได้กินสามหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้สกอร์ยังสองหนึ่งอยู่นะตอนนี้ เปิดมุมจากทางฝั่ง STB ครับเปิดลูกเรียบๆมา เคลียร์ออกนะ มา ง่ายๆ อู้ ไปครับขวาโล่งนะ
ไว้แล้ว
ขวาโล่งนะครับกลางสอง กลางสองจิ้มเข้าไปโอ้โห เอ้า ยังเกี่ยวเข้ามาอยู่ในสนามได้อยู่นะครับ
เอ้า
ยังได้อยู่ฮะ SCB B
ขวา
ขวาได้ครับง่ายๆฮะโอ้โห เขาบีบเร็วมากนะครับตอนนี้ เขาต้องการสกอร์เพิ่มอีกหนึ่งประตู อ่าทำชิ่ง
อืม
วัดกู้ได้ครับ ตอนนี้เวลาเหลือน้อยแล้วนะครับ ไม่น่าจะถึงสามนาที โยนเข้ามา ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบฮะ อ่า ทิ้งเข้าไป สายลงยิงทันทีโอ้โหไม่เป็นไร
เบาไปเบาไป ไว้ลง
เบิร์นมานะครับตอนนี้เวลามันไม่พอฮะ
อย่าฟ้าวดื้อ ระวัง
เอาละฮะตอนนี้อยู่ กรอบเขตโทษของเราแต่ก็โอ้โห ยังได้ครับ ยังเคลียร์อยู่ ออกนะโอ้โห ตอนนี้วัดกู้รีบเลยนะครับตอนนี้
ไว้ลงเร็ว
สวย เอาเบิร์นมา
ไปเร็วกินไปแล้ว
โอ้โหไปครับหลุดเดียวแล้ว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 โอ้โห ยังทำงานดีฮะกองหลังของวัดกู้ครับ
โอ้คุณทิ้งอีกแล้วอ่ะเอาอีกเหรอ พอแล้วมั้ง เจ็บว่า
ตอนนี้เวลาก็เหลือน้อยทุกทีแล้วนะเปิดมาหม่งไหมโอ้โห สงสัยต้องกินนมเยอะๆฮะต้องไอ้โค้ชนะ ลูกมันโด่งไป
ไว้เร็ว
สวยเดี๋ยวมา ไปครับหลุดแล้ว ขวาอ้าวสวย ไปเรื่อยๆโอ้โหสุดยอดนะ ล็อกหลบยิงไหม ยิงโอ้โหยังติดอยู่ โอ้โหกองหลังวัดกู้ อ๋อตอนนี้ครับยังเป็นของ STB นะครับเบิ้ลเข้ามาไหมเอาเล่นง่ายๆครับสวยสวยกลางรออยู่ ล็อกแล้วก็ยิงเอาอุ้ยล้มแล้วอุ้ย กองหน้าเขาสปีดขึ้นมาแล้วโอ้ยัง รับได้อยู่ เรียบร้อย เบิ้ลไหมปุ้งโอ้โห เอาหมดเวลาครับผม เหนื่อยฮะ ไม่รู้ว่านักกีฬาเหนื่อยหรือว่ากองเชียร์เหนื่อยครับ
สนามสองครับ เอกับ
สองต่อหนึ่งนะครับเราชนะ วัดกู้บีครับ
เช้าด้วยแหละ ตื่นตั้งแต่ตีสี่ออกตีห้า
ไม่เช้าแล้วแม่
เรายัง